โบราณกล่าวไว้เสมอว่า สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร และเมื่อบุญคุณต้องทดแทน ความแค้นก็ต้องชำระ อภิมหาศึกชนช้างครั้งสำคัญ แห่งลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองโซนเหนือ ความแค้นจะดับลงได้หรือไม่ เมื่อราชันโคขาว Lamphun warraior ประกาศท้าทำศึกอีกครั้งต่อขุนพลนเรศวร Pissanulok เอฟซี มารวมพลังกันช่วยให้ศึกล้างตาครั้งนี้ ของราชันโคขาว Lamphun warraior รองจ่าฝูง มีชัยต่อจ่าฝูง Pissanulok เอฟซีอย่าพลาดเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้ หกโมงเย็น สนามกีฬากลางจังหวัด Lamphun
ร่วมสนับสนุนความมันโดยเบทาโกรเชียงใหม่เฟรชมิลและ เอ ไอ เอ